สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เอายึบ เอายึบยึบ
ละเส
ละเสียง
ียงคนลื
ลือ
อสนั่นฟ้า
สนั่นฟ้า
ซื่อเสียงพอนาคา
เสียงพอนะคะ
พญานาคต้องสนา
พญานาคต้อง สนัน
ลุ่มน้ำโขงหนองคาย
ลุ่มน้ำโขงน้อง
วัง
เจ้าพ่อนาคิน
เจ้าพ่อนาคิน คำชะโนด
คำชะโนด
เมืองอุด
เมืองอุดร
ร
บ่นั้น
บ่อนนั้นผู้คนส่องดอกซื่นสม
ผู้คนสองดอกคือสม ล่าง24 ล่าง
ปูสีสุโธ
24 ฟันเปรี้ยง
ญาสีปทุมมา
รวย ไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับ
ลูกมาขอกราบกรม
ผมบอกชัดเจนนะ
ปู กราบญาจะหนีไกล
เมื่อเช้า อาจารย์บอกชัดเจน ไปลูก เอา อาจารย์บอกชัดเจนว่า ให้รูด2กับ7ล่างได้เลย
จิตจากนาย
ให้รูด2กับ7ล่างได้เลย
คณะกรรมการ
แล้ว อาจารย์ฟันเลยนะ2กับ7มา1ตัว แล้วในห้อง VIP อาจารย์บอกชัดเจนเลยว่า
หลังแล้ว
สั่งล็อก
ไปไว้ในหลักของ
สั่งล็อก สายด่วนสั่งล็อกนะฮะ ออก24สั่งล็อกนะครับ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆนี่คือสายล็อกนะครับ
ท่านประธานกรรมการ
สายล็อก
มาแล้วนะคะ
นะครับ ล่าง2เน้น7ฟัน
กรรมการออกรางวัลประจำ
จับชุดรวย ออก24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 นี่คือของเราของจริง นะครับล่างเลขออก24รวยนะครับไปลุ้นบนกันครับทีนี้ ลุ้นบนกัน
ษาองค์การมหาชนจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
นะครับไปลุ้นบนกัน และผมบอกแล้วว่าตัวนี้มันไม่มาบน เพราะเลขบนคือ1กับ4เลข4กับ5ตัวนี้คือ2กับ7
กรรมการเสี่ยงขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข 1 กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
ตรงนี้นะฮะ ลุ้น
ผู้แทนสำนักงานตำรวจ
2 4 รวย
พันตำรวจเอกหญิงศิริรัตน์รุ่งศรี
นะทีนี้เรามาลุ้นบนกัน
การกองการต่าง
ล่างอาจารย์ฟัน2 หลัก
เป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำ
10 อาจารย์บอกเลยว่า2อยู่หลัก10วิ่ง2วิ่ง4วิ่งอาจารย์วิ่งตัวละแสน คู่กันวิ่งเฉพาะล่างนะ ได้กำไร ได้กำไร จริง วิ่งตัวละแสนลงทุน200,000
กรรมการเสี่ยงขึ้นมาใหม่ค่ะ
วิ่ง100,000ได้400,000
หมายเลข2กรรมการ
หักอะไรนะออก
ประจำหลักหมื่น
หัก ต้นมันออก
นายสิริ นวลผู้อำนวยการ
มันก็ได้กำไร200,000แล้วถูก
งานสหกรณ์จังหวัดนนทบุรี
24 นะครับ 24นี่ซื้อไว้นานแล้ว
อ่างทอง
นะครับ24นี่
เสียง
ตั้งแต่มันเลขยังไม่อั้นนะ24เนี่ย ยังเลขไม่อั้น ซื้อไว้อาทิตย์ที่แล้ว เนี่ย เราก็ได้กันตามนั้น นะครับชัดเจนเลย เลขอายุพระราชินีด้วย
ขึ้นมาใหม่ค่ะ
ถูกไหม <laughs> เลข 24เดี๋ยวไปลุ้นบน
หมายเลข4 กรรมการ รางวัล
เดี๋ยวไปลุ้นบนกัน
ผู้แทนสื่อ
จะได้กรี๊ดกันอีกไหม
นายไทย
ไม่เป็นไร
นักแสดงและหัวหน้า
ดู ตอนนี้เรากำลังลุ้นนะครับ
ร่วมกตัญญู
รีเสียงขึ้นสิลูกรีเสียงขึ้นสิ
เป็นลำดับต่อไป
รู้นะครับ ลุ้นเด้อลุ้นเด้อ นี่ค่ะ คอยถึกแล้ว24คอยบ่สนใจล่ะแต่
และกรรมการท่านสุดท้ายนะคะ ได้หมายเลข3ค่ะ
เขาจ่ายครึ่งหนึ่งเหรอ
ออกรางวัลประจำหลักพัน
ไม่เป็นไร เอาบนอีก
ดร.สุชาติ โพธิ์ชง ผู้อำนวยการส่วนจัดการสัตว์ป่าต่างประเทศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
พร้อมเลขออกเลขบนนะจ๊ะ เลขบนนี่จะออกอะไรเนาะ1หรือเปล่า มาจับ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะ
นี่มาดู ดู นะครับเตรียมตัวลุ้นนะเตรียมตัวลุ้นนะ
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลัก ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ลุ้นบน
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2563
เลขที่ออก
ที่ออก
เอาเบิ้ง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  บน
831 567
8 ว้าย6 7
831 567
โอ้ย6 7โอ้
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่
5 6 7
1 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 เลขที่ออก
โอ้โหมาครบเลย
831567 โดยที่รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่
มาครบเลย
1 จำนวน 2 รางวัล
มาครบเลย5 6 7พี่น้องคะ
ถูกรางวัลคือ 831566
โอ้โห8 6 7โอ้โหมาหมด
831566 และ 31568 831568
พี่น้องคะ มาครบหมดเลย มาครบหมดค่ะ
ความยินดีนะครับสำหรับผู้ที่รับชมถ่ายทอดสดแล้วก็ตรวจสลากไปด้วยนะฮะหากท่านถูกรางวัลเรายินดีด้วยนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับการที่จะรับเงินรางวัลนั้นก็มีขั้นตอนนะครับสำหรับท่านที่จะรับเงินรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
2 กับ 7 มาทั้งบนทั้งล่างครับ มาทั้งบนทั้งล่าง รูด 2กับ 7 มาทั้งบนทั้งล่างเลย มาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง
อย่าลืมนะครับไปลงทะเบียนคิวไว้ก่อนนะครับในเว็บไซต์ www.goa.or.th นะครับสามารถไปลงทะเบียนได้
มาทั้งบนทั้งล่างเลย 2กับ7อาจารย์บอกแล้วว่ามาทั้งบนทั้งล่าง
เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป2มิถุนายนนะครับส่วนช่องทางที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้
นะฮะ 5 6 7 ว้าย
นะครับ
3ตัวแตก
ก็สามารถไปรับเงินรางวัลได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส
5 6 7 ว้าย 3ตัวแตกเย้ 3ตัวแตกครับพี่น้อง
ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศและธนาคารกรุงไทยสาขากรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็ยกเว้นรางวัลที่1 นะครับซึ่งอันนี้ก็มีรายละเอียดต่างๆที่ท่านต้องตรวจสอบแล้วก็เช็คด้วยนะครับเอาทบทวนรางวัลตามลำดับสำคัญให้คุณผู้ชมได้
3 5 6 7 ดูนะ 6ได้โต๊ด 5 6 7 พี่น้องคะ ได้โต๊ดนะครับ เลขที่ออก
อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรางวัลเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวรางวัลเลขท้าย2ตัวและรางวัลที่ 1นะครับสำหรับรางวัลเลขหน้า3ตัวนะครับได้แก่
5 ได้คู่โต๊ดนะครับ 5 6 7
489และ264นะ
ได้โต๊ดครับพี่น้อง
เลขท้าย3ตัวได้แก่
นะ 3ตัวได้โต๊ดครับพี่น้องครับ
562นะครับสำหรับรางวัลเลขท้าย2ตัวได้แก่24ครับส่วนรางวัลที่1 นะครับได้แก่
5 6 7 มาครบ นะครับอย่างที่ผมพูดเลย
561
5 6 7นะครับ
831 567นะครับก็เป็นหน้าที่อีกครั้งสำหรับผู้ที่ถูก
นี่ครับพี่น้องครับได้คู่โต๊ด ดู
นะครับส่วนท่านยังไม่ได้ตรวจ
3ตัวหลักร้อย
สอบได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับเอาละครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านประธานกรรมการนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ
จับคู่โต๊ด นะครับ 6เลขที่ออก 5 6 7 5
ให้เกียรติเป็นประธานกรรมการนะครับท่านประภาสคงเอียดสวัสดีนะครับท่านครับสวัสดีครับ
6 7 3ตัวโต๊ดครับ
นะฮะว่าวันนี้ความโปร่งใสและมาฐานอย่างไรบ้างครับ
รวย โอ้โหครับพี่น้อง
ผมรู้แล้ว
เลขที่ออก
ออกสลาก
5
ที่1 เดือนมิถุนายน263นะครับ
6 7บนคือบน
ขั้นตอนการตรวจแล้วก็
บนคือบน รวย
ตอนการ
บนคือบน
ตรวจ
บนคือบน เลขที่ผมวิเคราะห์นี้ถือว่าสุดยอดครับ เรียบร้อย นะครับแตกค่ะพี่น้อง แตกครับ เอา3ตัวแตกนะครับ ชุดฟันบน3ตัวแตกครับ แตกค่ะแตก3ตัวแตกค่ะ โอ้โห3ตัวแตกครับ โอ้โหครับ นี่คือของจริง นี่คือของจริงครับแตก3ตัว จับคู่โต๊ดผมบอกเลยมันเป็นคู่โต๊ดนะครับ ท่านดูได้เลยจับคู่โต๊ด5 6 7 4กับ5เด่นผมบอกอย่างนั้นนะ4กับ5เด่น จับคู่โต๊ดนะครับ3ตัวแตก นะครับจับคู่โต๊ด3ตัวแตกครับ บนคือบนโอ้โหพี่น้องขา มาจริงครับ มาจริง5 6 7นี่คือการวิเคราะห์สูตร นะครับเลข3ตัว รางวัลที่1 5 6 7บน ล่าง2 4ไม่ผิดเลย ไม่ผิดเลย นี่คือการวิเคราะห์ให้ท่านเห็น นะครับวิเคราะห์ให้ท่านเห็นนะครับเลขที่ออก5 6 7 5 6 7จับคู่โต๊ดครับ นี่คือคู่โต๊ด พี่น้องคะ แล้วผมบอกก่อนนะเด่นในทักษาเด่น2กับ7นะครับเด่นในทักษาเด่น2กับ7มาทั้งบนล่าง2กับ7ลูดรวย นะครับ ลูดรวย3ตัวแตก3ตัวแตกครับ มาจริงครับ5 6 7ล่าง2 4นะครับ นี่ก็คือ สำหรับการวิเคราะห์ครั้งนี้ นะครับผมก็วิเคราะห์ตามสูตรผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรแต่สิ่งที่แน่ๆครับตอนนี้ นะครับ5 6 7นะครับ วันนี้พวกเราก็ได้กันสนั่นนะครับโอเคนะโอเค บน5 6 7 3ตัวแตก นะครับ มาจริงครับเป็นการวิเคราะห์ให้เห็น นะครับว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่แม่นยำนะครับ จับคู่โต๊ดนะครับ ก็ได้นิดหน่อยครับ500คูณ500ถือว่างวดนี้ โอเคนะครับไม่ได้ซื้อเยอะแต่ก็โอเคผมมั่นใจนะครับโอเควันนี้สวัสดีกับทุกคนนะครับบ๊ายบาย